บ้านโคกอยู่ทางด้านทิศตะวันตกครับ
โอ้
ตัวโครงว่าวตัวผืนว่าว ด้านหลังสีดำมาเมื่อมเลยครับ
ด้านหน้าเป็นลายอะไรเนาะ
ยังไม่รู้ครับเราต้องดูอีกทีหนึ่งเมื่อขึ้นสูงๆขึ้นไปแล้วครับ
ลายในหลวงครับ
โอลายในหลวงครับองค์พ่อรอเก้าหักครับหักอีกแล้วหักหักพี่น้องครับลบกันตามมีคนรับได้ครับ โอ้ทำไมรับได้ มันกระแทกหน้าอกหรือเปล่าครับผมมองเห็นช่วยไปดูหน่อยครับ
ถูกหัว
เขาไปรับเลยนะครับ
ถูกหัวหรือเปล่าถูกหัวหรือเปล่าดูด้วย
รับตรงปลายมาเลยครับ ผมเห็นเขาเอามือทั้งสองรับอยู่ไปดูกันหน่อยครับพี่น้องดูหน่อยดูหน่อยครับดูหน่อยถ้าไม่เป็นอะไรนี่ปรบมือให้เขาถ้าเป็นนี่แจ้งมาเราจะได้เรียกหน่วยกู้ภัยเรียกตำรวจเรียกรถ
เขายกมือแล้วไม่เป็นไร
น่าจะโดนหัวครับน่าจะโดนศีรษะ
เหรอครับ ช่วยกันไปดูดีๆหน่อยครับช่วยกันหน่อยครับพี่น้องครับ
เจ้าหน้าที่พยาบาล
หน่วยพยาบาลดูหน่อยครับโอ้เป็นคนเสียสละมากครับ
ประจำสนาม
วิ่งไปรับไม่ให้ไอหัวว่ามาจิ้มดิน เอาเรียกรถพยาบาลครับหัวแตกครับหัวแตกรถพยาบาล
หัวแตกหัวแตก นี่เจ้าหน้าที่พยาบาลวิ่งไปแล้วค่ะ
ครับหัวแตกครับหัวแตก
ต้องหารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
ครับ พยาบาลวิ่งไปก็คนเดียวด้วยครับนอนตัวกระจ้อนกระจ้อนหัวหนอน่าจะมีหนุ่มๆมาอุ้มวิ่งไปให้ถึงเร็วๆ
น่าจะมี จักรยานไฟฟ้าหรืออะไร
จักรยานไฟฟ้ามาทิ้งไว้หรือมอเตอร์ไซค์จักรยานไฟฟ้าดีที่สุดครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปถึงที่เลย
หมายเลข16ทีมงานสแยะอีก
หมายเลข16ทีมงานสิงห์มีหลายทีมครับมี 5-6 ทีมนู่นเด้
นู่นเสื้อเขียวเหลืองใช่ไหม กำลังตั้งลำโอ้ลมแรงลมแรง
ลมกำลังแรงสังเกตดูว่าวยักษ์ที่ขึ้นอยู่ตัวสีขาวๆน่ะปีกเขาแอนเลยนะ ปีแอนมากๆเลยแต่ก็ยังทนรับสภาพได้ยังตั้งลำได้อันนี้น่าชื่นชมครับ
เรียกว่าวแข่งหมด โอ้โหพอจะปล่อยว่าวนี่ลมมาจริงๆ
ลมมาเลยลมช่วย นี่แหละเราอยากจุดธูปจุดเทียนบอกพญาลมเอ้ยประพายเอ้ยงานว่าวปีนี้ขอให้ลมมาดีๆเนอะเขาก็ปล่อยลมมาเลยเดี๋ยวอย่าบน
ไม่ไอ้ปล่อยตอนจะปล่อยว่าวนี่มันไม่ค่อยดีมันแรง
ไปน้องช่วยดูหน่อยนะครับตอนนี้พยาบาลไปถึงแล้วครับเป็นมากน้อยขนาดไหนมาแจ้งบอกผมด้วยนะครับอีกลำหนึ่งครับ
ไปแล้ว
เป็นว่าวของใครเอ่ยอันนี้
ตอนเนี้ย
สแงเหมือนกันนะครับเฮ้อนี่แหมขึ้นสักเร็วเหลือเกินภาคไม่ทันเลยครับ นี่ ตั้งลำดีมาก
พี่น้อง
แสดงว่าคำนวณมาเด็ดเดี่ยวเลยนะครับผมก็งึดงงว่า คนอีสานบ้านเราแท้ๆนะครับคำนวณได้ยังไงว่ามันต้องหนักอย่างนี้ขนาดนี้ขึ้นติดลมแล้วไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวาผมงงไอ้ตรงนี้แหละครับถ้าว่าฝรั่งมังค่านี่มันต้องใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ในการคำนวณใช่ไหมเอียงซ้ายเอียงขวาหนักขนาดไหนกี่ปอนด์กี่กรัมมันรู้ด้วยระบบคอมพิวเตอร์
ค่ะ
นี่อันนี้คอมพิวมือ
ความที่มือ
คอมพิวสมอง
เขาเรียกว่าสมองหนึ่งสมองและสองมือ
อันนี้ต้องตบมือให้กับ พี่น้องชาวว่าวในจังหวัดบุรีรัมย์ครับแม่จริงๆเลย ตอนนี้ลมมาแรงเห็นไหมเสียงลมออกลำโพงดังฟูดฟูดฟูดเลยครับ
พี่น้องที่มี ยืนอยู่ใกล้ขอบสนามต้องระวังนะคะเวลา
ระวังเด้อ
ตัวว่าวมันเสียหลักแล้วมันโอนเอ็นไปทางท่าน มันจะได้รับอันตรายนะคะเพราะฉะนั้นถอยห่างๆหน่อยแล้วก็ต้องดูด้วยว่าว่าวเอียงไปทางตัวเองหรือเปล่าถ้าเอียงไปทางตัวเองรีบวิ่งหนีก่อนเลย
ต่อไปครับ17ครับ
17ชมรมว่าวอุบลราชธานี
เอาจากจังหวัดอุบลครับว่าวจากจังหวัดอุบลครับ พี่น้องชาวอุบลยังดูอยู่ในนี้มีไหม เอาอุบลหรือที่ไหนก็แล้วแต่มาบุรีรัมย์คนบุรีรัมย์ยินดีสนับสนุนและส่งเสริ
โอ้
ม
ย
โอ้โห
สวยจริงๆ
โอ้โหสวยจริงมากงามมากเลยโอ้โหสุดยอดสุดยอดเลยครับนั่น แม่ติดลมดีมากเลยนะครับ นี่ติดลมแล้วติดลมแล้วครับ
ทีมดอกบัวงามอุบลราชธานีเนี่ยหนุ่มหล่อสาวงามพูดเพราะ
เอ้ย นั่น
ต้องว่าอย่างนั้น
แล้วอาหารแล้วอาหาร
สาวอุบลคนงาม อาหารก็อร่อย
แหนมเนือง
แหนมเนืองเหรอ
แหนมเนืองอร่อยนะ
เออ แหนมเนืองนี่น่าจะอุดรนะ
เหรออุบลเขาก็มี
อุบลนี่ต้องหมูยอ
โอ้นี่
เออ
ไอหมูก็แปลกเนาะถ้าไม่ยอก็ไม่อร่อย
ใช่ต้องยอ
แต่ถ้าพยออร่อย เอาเป็นยังไงครับคนบาดเจ็บนะครับที่วิ่งไปรับว่าวนะครับอาการเป็นยังไงเนาะเราอยากจะรู้นะครับ หนักหนาสาหัสขนาดไหนหัวแตกนี่ไม่ธรรมดานะ
หนักเหมือนกันนะ ไม่ธรรมดานะเพราะว่าไม้
ไอ้แหลมๆมันมาจิ้มนะ มันต้องกระเทือนนะ
หัวว่าวมันใหญ่นะไม่ใช่เล็กเออ
กระเทือนสมองนะ พอที่จะส่งโรงพยาบาลได้ยังไงไหมครับครับ
ก็ต้องถามคุณหมอตัวน้อยเมื่อกี้
จนเราเคยประกาศแต่ปีหลายๆปีว่ามาเที่ยวงาน มหกรรมวิสารหาหมวกกันน็อกใส่เลย
กู้ภัยไปดูหน่อยเด้อคนเจ็บยังไงแบบไหน
กู้ภัยมูลนิธิสว่างครับไปดูแล้วครับ พอจะเอาส่งโรงพยาบาลไหม บางที
ตอนนี้กำลังพายุมรสุมฝุ่น
อ้าวเกิดลมบ้าหมูครับลมพายุขยอลจะกูจรูภาษาเขมรกีทายอย่างจ้อลมบ้าหมูขยอลปะกูจรู <laughs> จริงๆลมบ้านหมูมันจะหมุนๆใช่ไหม
อันนี้พายุฝุ่น
อันนี้พายุฝุ่น เอาหัวหน้าทีมเป็นหญิงนะครับเนี่ย
อันนี้ของ
แคล
แคลงทม
แคลงทมแคลงภาษาเขมรแปลว่าว่าวทมแปลว่าใหญ่
อ๋อ
ว่าวใหญ่แคลงทม
เป็นรูปนกยูง